การแสดงชุดต่อไปนะคะอย่าเพิ่งไปนะคะเด็ดๆทั้งนั้นค่ะวันนี้ที่เราคัดกันมานะคะเป็นการแสดงทางวัฒนธรรมจากพื้นที่ปฏิบัติการสงกรานต์ในภาคตะวันออกจังหวัดตราดนะคะกับการแสดงดนตรีเครื่องสายบรรเลงขับร้องในชื่อชุดดนตรีเครื่องสายมรดกไทยขอเสียงปรบมือต้อนรับพิธีกรของวงนี้เลยค่ะ
ขอบคุณมากนะฮะสำหรับคุณออยนะครับสวัสดีครับ นะฮะสำหรับผมครับเอกรัฐสาลีนะฮะ เขาบอกว่า จังหวัดตราดนะครับก็เป็นตัวแทนของภาคตะวันออกนี่เองนะครับ เมืองเกาะครึ่งร้อยพลอยแดงค่าล้ำระกำแสนหวานหลังอานหมาดียุทธนาวีเกาะช้างสุดทางบุรพาครับจังหวัดตราดครับ มีทรัพยากรแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลที่สวยงามครับไม่ว่าจะเป็นเกาะช้างเกาะกูดเกาะหมากรวมแล้วเป็น Green City แล้วก็เป็นโอโซนอันดับหนึ่งของประเทศด้วยครับมีผลไม้ที่หลากหลายฮะไปชิมทุเรียนลองกองนะครับหรือว่าจะเงาะนะครับได้ที่จังหวัดตราดและภาคตะวันออกของเราด้วยนะครับและแน่นอนครับจังหวัดตราดนั้นติดชายแดนพี่น้องชาวกัมพูชาซึ่งจะเปิดอาเซียนนะครับให้เราเข้าสู่ประตูอาเซียนจังหวัดตราดจึงมีวิสัยทัศน์ที่ว่า ตราดสานต่อมรดกไทยก้าวไกลสู่อาเซียนครับ
จังหวัดตราดพิลาศล้ำนำสุขสันต์ ระกำวานเกาะครึ่งร้อย ลอย สดใส เมืองสุดทางบูรพา อาณาจักรไทย ประวัติศาสตร์ยิ่งใหญ่ และตราด คืน ชายแดนสยามมีนามของจังหวัดตราดบ้านเมืองสวยงามสะอาดงามผุดผาดบาดใจ หากใครได้ไปได้เห็นทุกคนต้องชื่นชอบใจประวัติศาสตร์ของไทยและ มีสัตว์อยู่ในดินสิ่งอยู่ในน้ำสัตว์แร่มากมายเมืองพลอย บ่อไร่ของเรา ชายแดนสยามมีนามของจังหวัดตราดบ้านเมืองสวยงามสะอาดงามผุดผาดบาดใจ หากใครได้ไปได้ยนทุกคนต้องชื่นชอบใจประวัติศาสตร์ ชาวไทยได้จังหวัดตราดคืนมา เราถึงอยู่ชายแดนแสนสุขสบายวุ่นวายไม่จริงเขาสมิง สวยจริงวิไล ชายแดนสยามมีนามของจังหวัดตราดบ้านเมืองสวยงามสะอาดงามผุดผาดบาดใจ หากใครได้ไปได้ยนทุกคนต้องชื่นชอบใจประวัติศาสตร์ชาวไทยในจังหวัดตราด งามน้ำตกตระการก็ช่างใหญ่ไพศาลสีทองของไทยสวยงาม น้ำตกทานมะยมชายแดนสยามมีนามของจังหวัดตราดบ้านเมืองสวยงามสะอาดงามผุดผาดบาดใจ หากใครได้ไปได้ยนทุกคนต้องชื่นชอบใจประวัติศาสตร์ชาวไทยในจังหวัดตราด ทรายสวยหาดบานชื่นสายลมและคลื่นร่มรื่นอื่นใดน้ำใจ คลองใหญ่แสนงามชายแดนสยามมีนามของจังหวัดตราดบ้านเมืองสวยงามสะอาดงามผุดผาดบาดใจ หากใครได้ไปได้เห็นทุกคนต้องชื่นชอบใจประวัติศาสตร์ ชาวไทยในจังหวัดตราด งามน้ำตกน้ำเก้าสวยหาดตะเภาสาวทองหินดำล้ำค่า ได้มาเกาะกูด มีนามของจังหวัดตราดบ้านเมืองสวยงามสะอาดงามผุดผาดบาดใจ หากใครได้ ไปได้เยือนทุกคนต้องชื่นชอบใจประวัติศาสตร์ล้ำลึกชาวไทยในจังหวัดตราดมีมา
ครับขอเสียงปรบมือด้วยครับเรามารู้จักดนตรีไทยกันนิดหนึ่งกันแล้วกันครับซอด้วงน้องใหม่ครับ ซออู้ครับน้องป๊อปฮะแล้วก็คุยน้องแพรมนะครับจะเข้น้องเปรี้ยวจี๊ดนะครับแล้วก็ขิมคุณครูจี้นะฮะร้องเพลงเพราะๆนะครับครูปุ้มนะครับแล้วก็ชิงน้องคิดครับกองแขกครับน้องเทแล้วก็ น้องหมาอันนะครับและนี่คือเรื่องราวของจังหวัดตราดด้วยไปเล่นน้ำสงกรานต์ในจังหวัดตราดของเรารับรองว่าปลอดภัยหน่อยกับถนนข้าวสวยขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะโอ้โหเป็นวงดนตรีไทยที่สุดยอดมากๆเลยนะคะดนตรีเครื่องสายมรดกไทยนะคะถ้ามีโอกาสจะไปเที่ยวจังหวัดตราดนะคะเพราะมากๆเลยค่ะคุณครูสุดยอดนะคะขอเสียงปรบมือให้วงนี้อีกสักครั้งหนึ่งค่ะ และนี่ก็คือวงสุดท้ายนะคะสำหรับการแสดงในค่ำคืนนี้แล้วนะคะดิฉันขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะแล้วก็ขอให้สงกรานต์นี้นะคะปลอดเหล้าปลอดเบียร์ปลอดบุหรี่แล้วก็ปลอดภัยนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขกับเทศกาลสงกรานต์ค่ะสุดท้ายนี้นะคะขอขอบคุณนะคะผู้สนับสนุนกิจกรรมบริษัทโอสถสภาจำกัดและศูนย์การค้า Central World นะคะโชคดีทุกท่านเดินทางปลอดภัยสวัสดีค่ะ